สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูทรง ทูบล็อก กันนะครับ ตัดง่ายๆนะครับ สไตล์ช่างดุก เดี๋ยวผมจะเริ่มตัดด้านหน้าก่อนนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ เพื่อให้มันเก็บงานได้เร็วขึ้นนะครับ ด้านหน้าก็ ลูกค้าขออยู่ประมาณสัก คิ้วนะครับ เพื่อ จะแสกกลางด้วยนะฮะ ก็เลยต้องไว้ยาวหน่อย ตัดด้านหน้าเสร็จก็เอา guideline จากด้านหน้าก็มาเชื่อมข้างๆไปเลยนะครับ อ้อมหัวไปเลยนะ มันจะเร็วขึ้นนะครับ ทำงานแบบนี้ ตัดด้านหน้าด้านข้างเสร็จแล้วก็หนีบผมไว้แล้วก็ ตัด ทูบล็อกนะฮะ มันจะเก็บงานได้เร็วขึ้น หัวนี้ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณไม่เกิน สิบห้า นาทีนะครับ เสร็จ แต่นี้ผมขออนุญาตเร่งความเร็วนะครับ นะครับ ตัดแบบนี้เลยนะครับ ว่าเราจะเอาตกอยู่ประมาณ ถามที่ลูกค้านะครับ ว่าจะตกอยู่ประมาณไหนนะครับ ทูบล็อก จะมี guideline จากด้านหน้ามันก็จะมาเชื่อมกันเลยนะครับ นี่ครับ ผมลูกค้าค่อนข้างเป็นผมหนานะครับ เส้นใหญ่นะครับ งานจริงตัดยากมากครับ หัวนี้ หนามากครับ ผมเส้นใหญ่ด้วยนะฮะ ชี้ด้วยฮะ ค่อนข้างที่จะตัดยากครับ ช่างจะรู้นะครับว่าถ้าผมเส้นใหญ่ผมชี้หนาๆเนี่ยจะตัดยากนะ เลยตัดเสร็จก็มาแบ่งผมนะครับ ทูบล็อกมันต้องแบ่งผมนะครับ เพื่อให้มันตกมาปิดด้านข้างนะครับ ทูบล็อกมันเป็นทรงที่ประมาณสองชั้นนะครับ เหมือน สไตล์ undercut ก็แบ่งผมนะครับ แต่อยู่ที่ลูกค้านะครับว่าจะให้ตกอยู่ประมาณไหน ผมจะขึ้นเป็นเบอร์สามนะครับ ลูกค้าบอกว่าไม่เอางานขาว เอาสักเบอร์สามจอนเบอร์หนึ่งนะครับ เลยขึ้นทรงเป็นเบอร์สาม ทูบล็อกขึ้นสูงไปเลยนะครับ เบอร์สามไถทิ้งไปเลยนะครับ ทูบล็อกกับ undercut ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่สำหรับเกาหลีเขาจะ ทูบล็อกเขาจะโจนเขาจะค่อนข้างที่จะ ไว้ ไว้หนาๆหน่อยนะครับ แต่สไตล์ผมผมจะเอาโจนสักเบอร์หนึ่งเลยครับ ด้านหลังก็ผมค่อนข้างที่จะ ม้วนๆนะครับ ชี้ๆไปคนละทางนะครับ ก็ช่างครับ ปล่อยมันเป็นธรรมชาติไปเลยนะครับ เราไม่ซีเรียสนะครับ ลูกค้าไม่ซีเรียส ตัด เส้นผมแต่ละหน้างานมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ บางคนก็ผมสวยก็ตัดง่ายหน่อยนะครับ หัวสวยผมสวยนะครับ ต่อมานะครับผมใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะฮะ ในการ ยกฟันลงนะครับ สะบัดเชื่อมกับเบอร์สามนะครับ งานผมจะเป็นงานสะบัดข้อมือนะครับ จะตัดให้ดูนวลแบบธรรมชาตินะจะเน้นแบบ นวลนวลธรรมชาติ จะไม่เน้นเฟดอะไรมากมายนะ อยู่ที่สไตล์ใครสไตล์มันนะครับอยู่ที่ลูกค้าชอบด้วยนะครับ เราไม่ว่ากันนะครับ แต่ละเทคนิคแต่ละสไตล์ก็ช่างเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขานะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ อยู่ที่ใครชอบแบบสไตล์ไหนครับ ผมก็ตัดสไตล์นี้ก็ ลูกค้าก็มาตัดประจำนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีลูกค้านะ ที่เห็นผมตัดสไตล์นี้นะ บางหัวอยากเฟดผมก็เฟดให้ครับ ก็ตัดได้อยู่นะครับงานเฟดงาน ไม่เฟดก็ตัดได้หมดครับ ขึ้นอยู่ที่ลูกค้านะครับจะชอบแบบไหน ผมจะไม่ค่อยขัดใจลูกค้าเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าลูกค้าให้ออกแบบผมจะ เป็นงานที่งานเน้นงาน นวลแล้วก็เงา ต่อมาผมจะมากันขอบนะครับ ด้วยแบตเตอเลี่ยน ทีไม้สองสองเก้าเก้านะครับตัวนี้ นี่ใกล้เสร็จแล้วนะครับนี่ ด้านหลังค่อนข้างที่จะผมค่อนข้างที่จะมัน มัน ย้อนไปย้อนมานะฮะ มันชี้ไปคนละทางครับด้านหลัง ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยแบบ มันเป็นธรรมชาติไปเลยนะครับนี่ครับด้านหลังนะครับตรงนี้นะครับ ผมมันจะชี้ไปคนละทางครับมันก็เลยดูเหมือน เหมือนมันแหว่งแหว่งนะครับที่จริงไม่ได้แหว่งนะครับผมใช้เป็นเบอร์สามนะครับเท่ากันหมดเลยนะครับ แต่แค่ผมมัน ชี้ไปคนละทางนะครับ บางคนมองมาก็ว่าโอ้ ช่างตัดแหว่งไม่ใช่นะครับบางทีมันเป็นกับเส้นผมลูกค้านะครับ เราต้องมอง มองงานให้ออกนะครับเป็นช่าง แหว่งมันจะดูดูอีกแบบหนึ่งนะครับงานที่แหว่ง นี่ครับมันไม่ได้แหว่งนะครับมันชี้คนละทาง ถ้าช่าง เก่าๆเขาจะรู้นะครับว่า ตัดแหว่งตัดไม่แหว่งมันเป็นยังไงนะครับมันจะดูออกเลยนะครับว่าตัด เป็นหรือไม่เป็นนะฮะ แหว่งหรือไม่แหว่งนะครับ บางคนตัดแหว่งก็ว่าอ๋อเป็นธรรมชาติไม่ใช่นะครับมันดูออกครับ ต่อมาผมจะเก็บด้านข้างนิดหนึ่งนะครับ ลูกค้าจะไม่ซอยเอาออกเยอะนะครับ ตามใจลูกค้านะครับ แต่ถ้าจะให้ผมตัดเนี่ยผมจะซอย หนักๆเลยนะครับเนี่ยผมค่อนข้างที่จะหนา แต่ลูกค้าว่าไม่ซีเรียสนะครับ อยากให้มันเป็นพุ่มๆนะครับ ก็เลยซอยแค่ปลายนะครับ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ถ้าคลิปมีประโยชน์ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างทำคลิปต่อไปนะครับ อาจจะมีประโยชน์สำหรับช่าง ใหม่นะครับ ที่กำลังเรียนตัดผมหรือฝึกตัดผมอยู่นะฮะ จะมีประโยชน์นะครับสำหรับช่างเก่าๆแล้วก็ เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ เฟซผมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยรับแอดใครนะครับ เพราะผมค่อนข้างที่จะลงงานบ่อยนะฮะ ผมกลัวจะรำคาญนะครับ เวลาผมโพสต์นะครับ เสร็จแล้วนะครับนะฮะ เดี๋ยวรับแอดไปก็กลัวแบบรำคาญผมอีกนะครับ โพสต์บ่อย ถ้าใครอยากเอาผมออกจากเพื่อนเอาเอาได้เลยนะครับ ผมไม่ซีเรียสนะครับ จะเก็บไว้เฉพาะคนที่ชอบ สไตล์ดูงานผมนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม